เอาละครับวันนี้ได้มาเจอน้องๆร้องเพลง
ดีค่ะช่วงเวลาที่เจอน้องดีมาก
เป็นไงบ้าง
ช่วงเวลาที่ครูจะให้มาช่วยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เรารู้สึกเหมือนมองตัวเองไหม
เหมือนค่ะ
เหมือนสมัยเรากลับไปร้องเพลงใหม่ๆที่ยังไม่ค่อยได้รู้อะไรเลยใช่ไหมหรือไง
เหมือน แต่ว่าน้องเก่งกว่า <laughs> น้องเก่งกว่าเยอะเลยจริงค่ะแต่ว่าก็ ตอนนั่งอยู่แล้วรู้สึกว่าแบบความฝันทุกคนเขา มีความสุขอะ
อืม
มันเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ คือเราได้มาดูคนที่มีความฝันอะคือเรื่องร้องดีร้องไม่ดีไม่ค่อยเกี่ยวสักเท่าไหร่หน้างานใคร ที่จะเข้าแก๊ปอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ ผู้กำกับอะไรเงี้ยแล้วแต่งานอะไรเงี้ย
แต่เรามารู้สึกถึงความสุขของน้องเขาได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่แต่ทุกคนมาในเป้าหมายเดียวกันก็คือเขาก็มีความสุขกับเสียงเพลง ดีมากเลย เหมือนเติมพลังเลยอะ
ใช่ไหม
ลืมหิวข้าวพอน้องร้องเสร็จก็หิวข้าวเลย หิวมากหิวอะไรขนาดนั้น เหมือนหมดพลัง
<laughs> ดีกำลังกินอยู่เลย
ใช่ไหม คี หิว หิวหมด
แล้วก็ได้ปกติเป็นคนที่ขึ้นไปรอบนเวทีใช่ไหมแต่วันเนี้ย
ค่ะ
ได้นั่งดู
อืม
มันมีช่วงไหนเฮ้ย นั่นคือเรา นั่นเราอยากเคยเป็นอย่างนั้นเคยเป็นไหมเราก็เคยมีความฝันอย่างนี้ไหม
หนูว่านึกหนูโอ้มีอยู่แล้วค่ะก็เป็นสายประกวดเหมือนกัน
อืม
หมายถึงว่าโอเคเราไม่ได้ประกวดแต่ว่าเป็นสาย casting เหมือนกันแล้วเราก็จะชอบแบบคือคิดแทนน้องว่า
อืมอืม
แต่เด็กเด็กๆทำได้เก่งมากนะคะแต่ว่ายุคอย่างยุคหนูเงี้ยทุกคนจะชอบตื่นเต้น
อืม
พอตื่นเต้นแล้วเราก็จะทำได้ครึ่งหนึ่งอะจากที่เรา
อ่ามันเกร็งไปหมดเลยเออ
คิดว่าเราจะทำได้อะไรเงี้ยเออแต่เหมือนเด็กๆในวันนี้ก็ รับมือได้ดีก็ดูไม่ได้เป็นแบบนั้น
เธอได้เลยทำไมถ้าเราอ่อนกว่านี้นะสมเราก็จะมาวันเราจะมาเป็นคนร้องใช่ไหม <laughs> ไม่ทันแล้ว
ใช่ ไม่ทันแล้ว มันห่างไปเยอะเลยค่ะ เยอะมากก็เลยไปดูน้องๆดีกว่า
มาเติมพลัง
เติมพลังเติมพลังด้วยค่ะแต่ว่าก็ย้อนมองนะคะเหมือนแบบเอ้ยเออวันนั้นที่เราต้องมานั่งรอทำตามความฝันอะ
อืม
ช่วงเวลานาทีหนึ่งมันแบบมันมีคุณค่าสำหรับคนคนหนึ่งมาก
เป็นคนสำคัญเลยประโยชน์ที่สำคัญ
ดีมาก
เมื่อเรากำลังรอฝันอยู่ใช่ไหมแค่หนึ่งนาทีก็มีคุณค่า
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้คำนี้ดีคำนี้ดีครับคำนี้ดีโชคดีครับโชคดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าดูนะอย่าดู
กอะ
เบา
ดูต้องส่งไปแคสใหม่ พี่เสน
เออเปิดคลิปมาเลยพี่ศิลป์ดูใหม่
ลืมน้องได้ไงเขาแพ้แล้วแพ้แล้ว เออ
เขาไปคุยกับพี่ศิลป์มาแล้ว
แพ้ส้มแล้ว ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะมา
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่มา
ขอบคุณมากเลยค่ะ
จริงๆต้องมาเติมพลังมาเติมพลังนะมาเติมพลัง
สนุกมากเลย เติมพลัง เติมพลังหนูด้วย
ใช่ไหมเรามาเติมพลังทีนี้เราจะมาให้เรามารับเขา
อะไรคะ
ทีนี้เราจะมาให้เขาไหม
ใช่เรามารับจากเขา
เรามารับ
จริงๆพี่ปัดก็บอก
ใช่ไหม
จริงค่ะ มารับจากเขา ใช่ แต่เราต้องปลีกตัวแล้วเดี๋ยวครูจะให้หนูช่วย
ขอบคุณครับ
หนูไม่รับหน้าที่นี้ มันเป็นการตัดสินความฝันคนอื่น มันเป็นการตัดสินความฝันคนอื่นถ้าไม่ได้เนี่ยก็
ชีวิตเลยนะ ทั้งชีวิตเขาเลยนะ
ใช่ใครไม่ได้ก็
เออ
คุณนุกนะคะ
โอเค
ไม่เกี่ยวกับหนู
same เหมือนน้องพราวเมื่อกี้
ไม่เกี่ยวกับหนูเลย
พูดให้ครูฟัง
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พูดประโยคพูดเพลงนะ
จะทำให้ดีที่สุดค่ะ เขินว่ะ
ไม่รู้นานแค่ไหน
เขาว่า
ฉันก็ทนกับทุกสิ่ง ปิดบังความจริงในใจทุกๆอย่าง ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ ไหน
โอเคมาดูเนื้อเราสั่งแล้วก็ร้อง
ได้ยินไหม หัวใจฉัน กำลังบอกรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นไว้จะเปิดดู และหวังเพียง เธอจะรู้ สักวันหนึ่ง ทั้งที่ฉันก็รัก ทั้งที่ฉันก็รู้สึก ลึกข้างในยังไม่ กล้า ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆ รู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นไว้เธอเปิด
เพลงอะไร
ดู
ไม่รู้มันกินไม่
หวังเพียงแค่เธอรู้ ว่าคนคนนี้รักเธออยู่ ได้ไหมขอให้ เธอรู้ สักวันหนึ่ง แม่เลือกเพลงให้ยากเลย
เออยากนะเพลงเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
อีกเพลงนึงเพลงเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว